ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ikon E-Saan อีกรอบ <coughs> โอ้แบต ตอนนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ ชื่อเมืองพิษณุโลกนี่มาจาก ที่ผมดูป้ายคือ <coughs> เขาสร้าง <coughs> จากการบุญเป็นผู้สร้างเมืองพิษณุโลกนะแล้วก็สร้างเสร็จใน ฤกษ์พระวิษณุ ก็ไม่รู้ตอนไหนแต่ก็เลยได้ว่า เมือง เป็นเมืองของ พระวิษณุวิษณุก็คือ เทพ องค์หนึ่งใน ศาสนาฮินดูนะครับ ก็สมัยนั้น คงจะมีความเลื่อมใสในศาสนาฮินดูอยู่ ฝั่งนั้นเป็นวัดใหญ่ วัดศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร ก็วิถีชีวิต พิษณุโลกเป็น ภาคเหนือแล้วนะครับ ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน มาทำงานแล้วเลยออกมาเดินเล่น เป็นครั้งแรกนะครับที่เดินมาถึงเนี่ย ปกติก็จะอยู่แต่ในโรงแรม สภาพบ้านเมืองก็คล้ายๆกันนะครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะแล้วนะครับเมืองพิษณุโลก เป็นทางผ่าน ไปจังหวัดเชียงใหม่ มีคนนักท่องเที่ยวส่วนมากจะเป็นชาวยุโรปเขาก็ จะ แวะเที่ยวที่พิษณุโลกก่อน เชียงใหม่แหล่งท่องเที่ยว <coughs> ของไทยก็เชียงใหม่ภูเก็ตพัทยานักท่อง ชาวยุโรปชอบมา เดิน ตอนนี้เป็นวันอาทิตย์ ร้านค้าส่วนมากก็ปิด แล้วจะเดิน ไป ฝั่ง ขวา อ๋อ ก็จะมี น่าจะเป็นทางรถไฟ อ๋อรับซื้อซากรถเก่าด้วย จะไปทำอะไรอ่ะ มีนวดไทยด้วยนะครับ นี่ครับเป็นทางรถไฟ ไปภาคเหนือ ทางรถไฟสายนี้จะไปสิ้นสุดที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็จะเป็นรถไฟทางเดียวอยู่นะครับ นี่ครับทางรถไฟขึ้นไปภาคเหนือ พิษณุโลกก็มีขึ้นชื่อก็ พระพุทธชินราช เป็นที่เคารพสักการะของผู้คนที่นี่ มีร้านตัดผมเหมือนนะเปิดโล่งอย่างนี้เลยเหรอ เดินดูที่ฝั่งนี้มีอะไรครับ อะไรโอ้ กรอบ ลอดช่องสิงคโปร์ที่ ไม่รู้ที่ประเทศสิงคโปร์มีหรือเปล่า ขนมลอดช่อง สิงคโปร์ก็มีแต่ช่องแคบ ตอนนี้มีอาหาร แบบนี้เขาเรียกว่าสตรีทฟู้ด สตรีทฟู้ด มีหลากหลายนะครับ ขนมครก ตรงนี้เป็นตลาดกลางคืนนะครับ เหมือนที่ดังๆคือ จอร์จแฟร์ ในกรุงเทพ ที่เขาไปทำคอนเทนต์ทำ YouTube กัน นมเหนียว ร้านนมเหนียว ทำคือตอนนี้ จะขายอะไรต้องตั้งชื่อให้มันแปลกๆเข้าไว้ครับ วันนี้ผมก็เห็นมาก็ ข้าวหลามลืมผัว ใส่อร่อยมากกินจนลืมผัว ฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นโรงเรียนนะฮะ <coughs> ก็ <coughs> ทำคลิปเดินเที่ยวดูบ้านดูเมืองให้สำหรับ เพื่อนๆหรือว่าคนที่เข้ามาติดตามรับชมท่านใดหรือว่าเรียกว่า FC นะฮะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะ วันละคนสองคน ก็ดีใจแล้วนะฮะ ท่านที่เข้ามากดติดตามคอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่า ไม่อยาก <coughs> ทำแบบชวนท่องเที่ยวไป โรงเรียนหมอนทอง สำหรับท่านใดที่แบบชอบการท่องเที่ยวแต่ไม่มีโอกาสนะก็ เข้ามาชมคลิปของผมได้ผมเดินทางบ่อย นะครับ อะไรโรตี โรตีสายไหม อ๋อพูดถึงพระพุทธชินราชก็มีเนี่ยครับโรงเรียน พุทธชินราชวิทยา อะไรครับ แพ้พิษโลก <coughs> เดี๋ยวเราข้ามไปทางไหนนะอ๋อนี่เหรอแพ้พิษโลก คืออะไร รวมโจร ปกติพิษณุโลกนี่ถ้ามาหน้าหนาวนี่โอ้โหอากาศเย็นมากเลยนะครับ เมื่อปี 51 52ที่ผมมาทำงานที่นี่บ่อยๆอากาศเย็น หนาวเลยล่ะ แต่ปีนี้ ร้อน คือเขาเรียกว่าโลกมันเปลี่ยนไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูให้นะ
อันนี้ตลาดค้าส่งเลยนะ ขายส่งผัก อ๋อตรงนี้เป็นตลาดอ๋อ ตลาดใจดี เดินเข้าไปเดี๋ยวเขาขายส่งผักครับ โอ้50 บาท100โอ้ นี่ดูพริก โอ้โห <coughs> ได้กลิ่นแล้ว อันนี้ตลาดค้าส่งผัก เพิ่งรู้ว่าเป็นตลาดนะ โอ้ โอ้โห ดูแม่ผักพริกนานา เป็นครั้งแรกนะครับที่เดินมาถึงตรงนี้ครับ โอ้มีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยนะครับ ซูชิเทน นี่มันแก้วร้านนี้ขายมัน อันนี้เราผมจะเดินพาเดินไปสถานีรถไฟพิษณุโลกนะครับ ตรงนี้ เอามาถูกไหมนะ เห็นไหมฝั่งโน้นมีมัสยิดด้วยนะครับเนี่ย ประเทศไทยให้อิสระเสรีในการนับถือศาสนา เดี๋ยว ไปทางไหนแล้วเนี่ย อ้าวงงแล้วเนี่ย สถานีรถไฟอยู่ทางไหนแล้วครับ งงแล้วเนี่ยงงแล้วเนี่ย <laughs> สถานีรถไฟ ก็สถานีรถไฟต้องไปทางโน้น <coughs> เราพูดถึง <coughs> การท่องเที่ยวนะครับ ก็ต้องพูดถึง ภาษา ก็มีปัญหาเรื่องการอาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารกับนักท่องเที่ยวลงที่ว่า คนไทย ไม่ค่อย เรียนภาษาอังกฤษอยู่นะครับเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ <coughs> อย่างผมก็ <coughs> พอสื่อสารรู้เรื่องงูปลาปลา เนี่ยครับมัสยิด ปากีสถานนะฮะ Mosque Mosque มีตัวหนังสือ อาหรับด้วยนะครับ ก็นอกจากมีมัสยิด มีโบสถ์ศาสนาคริสต์ แล้วก็มีศาลเจ้านะ ศาลเจ้าก็สำหรับคนจีน <coughs> นะครับ ดูวุ่นวายเหมือน รถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์เยอะเหมือนเวียดนามไหม แถวนี้ไม่มีไฟแดงเอาวัดใจกันเอานะครับ <coughs> ผมคงจะถ่าย เดินจนเดินไปถึงสถานีรถไฟนะเพราะตรงนั้นจะมีตลาดมีของกิน จะไปหาอะไรทานซะหน่อย ข้ามถนนอย่างไร ก็จะมีร้าน ซ่อมร้านปะยางจักรยานยนต์ ไปไงวะ ยืนงงในดง รถเขาก็จอดให้เราเดินครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ ที่จังหวัดนะครับ ส้มคั้นน้ำ อันนี้ก็จะมีตลาดอีกส่วนหนึ่ง โอ้เจอแล้วครับ เจอฝรั่งแล้ว <coughs> ชื่อ <coughs> ทานก็ เกลือก้อน บอกปีนี้ ประเทศไทย <coughs> มีคนมาเที่ยวแล้วประมาณ 19 ถึง 20 ล้านคนนะครับ นับถึงเดือน <coughs> สิงหาคม ก็ ยังไม่เท่ากับช่วง มีสูงสุดมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทย 40 ล้านคน โอ้หอมมากทุเรียน ไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปเดินตลาดเลยนะครับเนี่ย เดินมาทางนี้เจอพอดี นู่นนะครับ สถานีรถไฟ พิษณุโลก โอ้โห ไก่ทองด้วยนะ เหมือนฝนจะตกอะฮะ อันนี้เป็น ที่กองไว้นี่เขา เอาไว้ขายนะครับ วัสดุรีไซเคิล เราจอดไว้นานแล้วเนี่ยคันนี้ แจกต้นพุทธ ก๋วยเตี๋ยวปีนังปีนังนี่อยู่มาเลเซียนะฮะ แต่เมื่อก่อนมันเป็น <coughs> ของสยาม พอ <coughs> อังกฤษเข้ามาก็ เปลี่ยนไป <coughs> ตัด เฉือนปีนังไปอยู่กับมาเลเซีย <coughs> ยะลาปัตตานีก็มาอยู่กับสยาม ก็เลยทำให้มี พี่น้องมุสลิม อยู่ ที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็อยากให้ ความไม่สงบยุติลงไวๆนะฮะ ไม่รู้จะรบกันทำไมรบกันแล้วได้อะไร วันนี้อะไร เขาทำรองเท้า มีรถ ร้านทำรองเท้าเคลื่อนที่ นะครับ วิถีชีวิต ของการทำมาหากินของแต่ละคน บางคนโชคดีก็เกิดมาเขาเรียกอะไร เกิดมาสุขสบายเนาะ บางคนก็เกิดมาบนกองเงินกองทองนะครับ อันนี้เขาเรียกรถทำเงินนะฮะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ มี สัดส่วนของ รถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์มากที่สุดในโลกนะถ้าเทียบเป็นสัดส่วน ต่อจำนวนประชากร ประเทศไทยตอนนี้มีประชากรประมาณ67ล้านคน แล้วก็จะไม่ประชากรประเทศไทย ไม่เพิ่มขึ้นนะมีแต่จะลดลงทุกปีเพราะว่า ทุกแต่ละปีเนี่ยคนเกิด น้อยกว่าคนตาย ผู้จัดการเงินเดือน 15,000 <coughs> เขาคำนะ <coughs> มีการ พยากรณ์ไว้ว่าถ้า อัตราการเกิด ของ คนไทย ยังเป็นแบบนี้อยู่อีก30ปี คนไทยจะเหลือประมาณ37ล้านคน คือคนเกิดเฉลี่ยเนี่ย400,000กว่าคนต่อปีแล้วก็ตาย500,000กว่าคนแต่ละปี คนก็จะลดลงไป ปีละ แสนนะ ปีละแสนปีละแสน10 ปีก็1 ล้าน ใกล้ถึงแล้วครับ นอกจากพืชผักแล้วก็มีต้นไม้เทียม ทำได้ทุกอย่าง มีขายออมสิน
เบอร์ 3นักพัฒนาตัวจริงหญิงแกร่งอดีตพัฒนากรข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย นักธุรกิจค้าปลีกส่งและครูสอนด้านพัฒนาศักยภาพผู้นำหนูนาสิริพันธ์เบอร์ 3ขอเป็นฐาน
เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปดูทางรถไฟนะฮะ
จังหวัดเราให้ทันสมัยโปร่งใสเป็นก้าวใหม่ของชาวพิษณุโลกหนูนาเบอร์ 3หนูนาสิริพันธ์เบอร์ 3เบอร์ 3เบอร์ 3อาทิตย์ 18 สิงหาคม
ถ้าพิษณุโลกก็สับปะรดภูแล
เป็นนายกอบจพิษณุโลก
เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดู ภาพบนสถานีรถไฟพิษณุโลก คิดว่าเป็นการเดินออกกำลังกายด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเห็นละมองไปก็จะเห็นผู้โดยสารนั่งอยู่นั่น ถ้าไปทางนี้ก็ไปที่กรุงเทพนะครับ ฝั่งนี้ก็ไปภาคเหนือ อุ้ย ตอนเห็นคือ <coughs> ที่เห็นอยู่คือขบวน รถบรรทุกน้ำมัน น้ำมันข้น นะครับบทค บรรทุกน้ำมันข้น น่าจะเป็นน้ำมันดิบนะ เพราะว่า <coughs> ที่จังหวัดกำแพงเพชร ก็มีบ่อน้ำมัน ชื่อบ่อที่อำเภอลานกระบือ จังหวัดพิษณุโลกก็อยู่ห่างจากจังหวัดพิจิตรประมาณ เกือบ100 กิโลนะครับ นี่ถึงแล้วครับสถานีรถไฟพิษณุโลก ถึงแล้ว เป็นสถานีค่อนข้างใหญ่นะ แต่ก็ยัง เป็นสถานีแบบ รูปแบบเก่าๆรูปแบบเดิมอยู่นะฮะ โอเคครับมาถึงแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ จากพิษณุโลก มากรุงเทพ ตามทางรถไฟ389 กิโล ประมาณ นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ